สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกันย์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดท่านใดที่เกิดในลัคนากันย์สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยหรือท่านใดที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยาถึง 16 ตุลาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีกันย์ทุกท่านคะดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์ย้ายรอบนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆสำหรับท่านเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวที่มาจาก ดาวเจ้าเรือน ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ดาวพระศุกร์ดาวเสน่ห์ดาวแห่ง การเงินดาวแห่งโภคทรัพย์โอ้โหบอกได้เลยนะคะว่าย้ายรอบนี้เข้าสู่ภพเรือนการเงินของท่านรอบที่แล้วทับตัวตนแต่รอบนี้ย้ายเข้าสู่ภพเรือนการเงินมากระตุ้นเรื่องเงินเงินทองทองของชาว ราศีกันย์และจะเป็นกระเสกนะคะเพราะว่าดาวพระศุกร์ย้ายเข้าเรือนตัวเองโอ้โหบอกได้เลยนะคะว่าท่านจะเกิดโชคลาภมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะดาวพระศุกร์ย้ายในวันที่ 4 ถึง 28 พฤศจิกายน 2568 บอกได้เลยนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยของชาว ราศีกันย์นะคะเงินมารออยู่หน้าบ้านเงินมารออยู่ปากกระเป๋าหาวิธีนำเงินเข้ากระเป๋าหาวิธีนำเงินเข้าบ้านของตัวเองให้ได้นะคะดาวพระศุกร์ ย้ายเข้าสู่ภพเรือนการเงิน และที่สำคัญดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน ภพสุภะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเดิมนะคะบอกได้เลยนะคะว่าโอ้โห ชาวราศีกันย์การเงินเป็นสุภะ การเงินเป็นสุภะมาอยู่ในภพเรือนปัตตนิก็จริงนะคะภาษาดาวไม่ต้องฟังให้ท่านฟังสิ่งที่จะบอกต่อไปนี้และท่านจะมีดาวมา ดาวเจ้าเรือน กรรมะ ดาวเจ้าเรือนการงาน มาอยู่ในช่วง แรกๆด้วยนะคะในช่วงระยะเวลานี้บอกได้เลยนะคะว่าโอ้โหสนุกสนาน หลายท่านช่วงนี้มีการเดินทางบ่อยนะคะท่านใดที่ชอบทำงานชอบเดินทางชอบติดต่อผู้คนช่วงนี้โดดเด่นมากๆนะคะท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย นะคะบางท่านจะมีการนำเงินไปริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆบางท่านก็อยู่ในช่วงของการเริ่มต้นอาจจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับงานหรือบางท่านอาจจะ ค้นพบช่องทางใหม่ๆในการลงทุนเพิ่มบางท่านจะมีการนำเงินไปลงทุนออกงานสังคมบ่อยนะคะชาวราศีกันย์ช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยจะมีเหตุการณ์ที่ต้องเดินทางเป็นระยะระยะได้รู้จักคนใหม่ๆเพื่อนกลุ่มใหม่ๆได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน และต่อมานะคะคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่าน คนที่ เกี่ยวข้องกับงานของท่านคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้ามหรือแม้แต่เพื่อนต่างเพศบุคคลคู่ค้าคู่สัญญาจะให้การช่วยเหลือท่านดีมากบุคคลเหล่านี้จะคอยส่งเสริมและช่วยเหลือท่านทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะชาวราศีกันย์ช่วงนี้อย่าเก็บตัวเด็ดขาดนะคะอย่าเก็บตัวมีโอกาสได้เดินทางเลยค่ะมีโอกาสได้ออกงานสังคมอย่าฝากแค่ซองออกไปเลยนะคะเพราะการออกงานสังคมท่านจะได้รับสิ่งดีๆได้บางท่านจะค้นพบช่องทางการหารายได้เพิ่มหรือมีคนมาแนะนำช่องทางการหารายได้ให้กับท่านด้วยเช่นเดียวกันพูดคุยอยู่ดีๆเก็ตอ้าวได้ไอเดียในการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างเงินเฉยเลยก็มีนะคะหลังจากวันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไปการงานของท่านนะคะจะมีความมั่นคงมากขึ้นบางท่านการงานมีการเปลี่ยนแปลงการงานมีการขยับ จากที่ไม่มีลูกน้องบริวารท่านก็จะมีลูกน้องบริวารตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นวิทยาฐานะนะคะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งบางท่านนี้มีคำว่าข่าวดีเกี่ยวกับคนในครอบครัวท่านจะสัมผัสได้เลยว่าช่วงหลังจากวันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไปท่านจะมีความสุขมากขึ้นไม่ค่อยมีเรื่องทุกอกทุกใจ ในเรื่องของการเงินมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาการเงินของท่านจะลื่นไหลมากขึ้นนะคะถ้าท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามหรืออยากได้อะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จบางท่านได้ทรัพย์สินมีค่ามีราคาแพงๆได้บ้านได้รถได้สิ่งใหม่ๆซึ่งเป็นสิ่งของที่มีราคาสำหรับท่านบางท่านอาจจะได้โทรศัพท์รุ่นใหม่นะคะได้บ้านใหม่ได้คอนโดใหม่ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านนั้นรอคอยมานานรอคอยสิ่งใดสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจะเข้ามามีการเดินทางไกลบางท่านอาจจะเดินทางข้ามจังหวัดหรือบางท่านอาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศถ้าท่านนะคะตั้งใจที่จะไปไหนก็ตามจะได้ไปท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งที่บ้านที่ทำงานให้การช่วยเหลือดีที่ผ่านมานะคะท่านอาจจะเข้าใจผิด กับผู้หลักผู้ใหญ่งอนกันอยู่หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมองท่านในภาพลบไม่ค่อยให้การช่วยเหลือผู้ใหญ่นำปัญหามาให้แต่ว่าหลังจากวันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไปผู้หลักผู้ใหญ่ จะหันมาให้การช่วยเหลือท่านดีขึ้นตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามทำได้เลยนะคะ การเดินทางการติดต่อการพูดคุยแม้แต่การยื่นเอกสารต่างๆ จะง่ายขึ้นคล่องมากขึ้นราบรื่นขึ้นจะมีคนคอยช่วยเหลือท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องราวเหล่านี้ตัวท่านเองก็เป็นคนที่พูดเก่งคุยเก่งนะคะคำพูดคำจาของท่านก็จะส่งผลดีกับตัวท่าน ฮะ แต่ว่าท่านจะต้อง วางแผนในการคือ ท่านจะต้องมีสติในการใช้คำพูดให้มากขึ้นคำพูดของท่านจะต้องหนักแน่นน่าเชื่อถือนะคะ ฉะนั้นท่านใดที่อยากจะพูดคุยเรื่องที่สำคัญทั้งเรื่องการงานการเงินได้เลย นะช่วงนี้เหมาะแก่การติดต่อเพื่อนฝูงเหมาะแก่การติดต่อผู้คนท่านจะได้พบปะหรือว่ารู้จักคนใหม่ๆบางท่านได้เพื่อนบ้านใหม่ บางท่านได้เพื่อนใหม่ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่ คู่ค้าคู่สัญญาใหม่เจรจาธุรกิจสำเร็จมีคู่ค้าได้เซ็นหนังสือสัญญามีคู่ค้านะคะโอ้ช่วงนี้ชาว ราศีกันย์ บอกได้เลยนะคะท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขสำหรับท่านใดที่กำลังแก้ไขกับปัญหาสำคัญโดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินท่านจะแก้ไขได้หรือท่านใดที่กำลังพยายามที่จะวิ่งเต้น เอกสาร นะคะท่านจะทำสำเร็จนะช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามท่านจะมีคนคอยให้การช่วยเหลือนะคะแม้แต่คู่ครองคนรักเองก็ไม่ค่อยนำปัญหามาให้นะคะคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านจะคอยช่วยเหลือท่านใช้คำว่าศัตรูจะห่างหายก็ได้ท่านจะสบายใจมากขึ้นมีรอยยิ้มไม่ค่อยจะมีเรื่องเครียดมากเหมือนช่วงที่ผ่านมาถามว่างานหนักงานเหนื่อยไหมเป็นเรื่องปกติแต่ในสิ่งที่ได้ก็คือว่าเหนื่อยแล้วได้เหนื่อยแล้วดีนะคะเพราะว่าดาวการเงินเป็นเกษตรดาวการงานก็ เป็นเกษตรดาวพังคารนะคะย้ายไปอยู่ในราศีพิจิกซึ่งเป็นเกษตรนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามจะเพิ่มพูนมากขึ้น ท่านสมมุติถ้าท่านนะคะ ช่วงนี้อาจจะขายผักออร์แกนิก ค้าขายพืชออร์แกนิกขายอาหารที่เกี่ยวกับการบำรุงดูแลสุขภาพโอ้ยช่วงนี้ลูกค้านะคะ มาเยอะมาก ทำแบบผลิตแทบไม่ทันน่ะ ฉะนั้นท่านลองนำไปปรับใช้กับตัวเองนะคะว่าอะไรก็ตามที่ท่านนั้นจะทำแล้วได้เงินทำแล้วได้งานให้ท่านทำนะคะช่วงนี้พยายามอย่าเก็บตัวติดต่อผู้คนเยอะๆแต่ให้ท่านระมัดระวังนะคะระวังเพื่อน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเพื่อนการเดินทางจะเกิดขึ้นระวัง เจอคนคิดเอารัดเอาเปรียบ ระวังถูกคนใกล้ชิดหลอกลวง สิ่งที่ท่านจะต้องระวัง คือเกี่ยวกับการงานและการเงิน ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามร่วมกับใครนะคะ หรือถ้ามีใครก็ตามมาชักชวนท่านไปลงทุนอะไรก็ตาม อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เขาพูดครั้งแรก ท่านจะต้องคิดทบทวนให้ดีๆ แล้วค่อยตอบตกลง แม้แต่ถ้าสมมุติ ถ้ามีเพื่อนสนิทสักคนนึงนะคะ ที่ผ่านมาท่านสนิทและไว้ใจ เขาเป็นคนที่ไว้ใจได้ เป็นคนที่ วาจา คือพูดคำไหนคำนั้น แต่ช่วงนี้เขาอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขานั้น เปลี่ยนไปนะคะ ท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของคนนะ ระวังการให้คนอื่นกู้ยืมเงิน ระวังการช่วยเหลือคนใกล้ชิดนะคะ บุคคลเหล่านี้จะทำให้ท่านนั้นเสียอกเสียใจ ช้ำใจ ฉะนั้นท่านจะต้องมีวิจารณญาณในการรับฟัง และให้มี วิจารณญาณในการช่วยเหลือคนอื่น จะช่วยเหลือใคร อย่าช่วยเพราะสงสาร อย่าใจอ่อนมาก แต่จงช่วยด้วยเหตุด้วยผลนะคะ ถ้าท่าน เห็นว่าไม่สมควร ยอมตัดทิ้งก็ได้สำหรับคนที่ไม่ดีนะคะ เพราะบางท่านนี่ไม่ให้ยืมเงินนี่ก็เลิกคบไปเลยก็มีเนาะ ทั้งๆที่เป็นเงินของเรา ให้ยืมไปแล้วก็หายหน้าหายตาไปเลยก็มี เลิกคบกันไปเพราะให้ยืม เลิกคบกันไปเพราะไม่ให้ยืมก็มี ฉะนั้นท่านจะต้องมีวิจารณญาณในการช่วยเหลือคนอื่น เรื่องเงินเงินทองทองให้มากๆ อย่าออกหน้าออกตาแทนใคร อย่าเซ็นค้ำประกันให้ใครนะคะ ไม่เหมาะแก่การให้คนอื่นกู้ยืมเงินค่ะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลา 4-28 พฤศจิกายนนี้นะคะ เงินมารออยู่ที่กระเป๋า มารออยู่ที่ปากกระเป๋าแล้ว หาทางนำเข้าบ้านเข้ากระเป๋าให้ได้นะคะ ดาวของดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น ขออวยพรให้ชาวราศีกันย์ทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คิดและหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาในเรื่องนั้นๆนะคะ ทำสิ่งใดขอให้ราบรื่น เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ